สวัสดีครับ ตามไปจิม EP ที่ 19 ติ่งเกาหลี สาขาหัวหินจ้า ร้านอยู่ตรงหัวหินซอย 23 นะครับ ผมจะเห็นได้เด่นชัดเลยว่าเต็นท์สีแดงแบบนี้ เข้ามาในร้านกันเลยดีกว่า feel นี่แบบเหมือนอยู่เกาหลีจริง ๆ เลยนะเนี่ย เต็นท์สีแดงแบบนี้แล้วก็โอ้โหดูซิตกแต่งมาในร้านเนี่ย ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะ นี่ภายในร้านเขาครับ แล้วก็เมนูเนี่ย มีแต่แบบฮอตฮิตแบบเกาหลีทั้งนั้นเลยนะ นี่มีหลายอย่างมากมายเลยเนี่ย โอ้โห กินอะไรดีครับวันนี้ โอ้ย นี่มีโอ้ยมีโตโปกกีด้วย แล้วก็เนี่ยมาถึงปุ๊บก็ต้องสั่งเลยเนี่ยเครื่องดื่มแบบเกาหลีนะครับ โอ้โหฟองขึ้นแบบเนี้ยต้องชื่นใจแน่ๆเลยมาแล้วจ้า จาจังเมียน สายซีรีส์เกาหลีเขารู้ดีเลยนะว่าเมนูเนี้ยฮอตฮิตแค่ไหน โอ้ยคนกันเลยดีกว่า อยากจะบอกว่าเข้มข้นมากนะ แล้วก็นี่ครับผม ชุดหมูย่างกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็นี่ครับผมปลาหมึกผัดซอสเกาหลี ดูสิ มาเป็นตัวแบบนี้เลยนะฉ่ำๆน้ำลายไหลไหมล่ะ มีน้ำจิ้มสามรสให้ด้วย โอ้โห very good มาก แล้วก็นี่ครับผมหมูผัดซอสเกาหลี หิวข้าวเนี่ยขอตัวไปกินก่อนนะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า